สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับผมใคร เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้ มือถือ Realme นะครับผม แล้วเล่นเกม มันร้อนครับเครื่องมันร้อนแบตหมดไว อะไรอีกอะ คือเล่นเกมได้ไม่นานนะครับแบต หมดแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า Realme นะครับ แต่ละรุ่นเนี่ย คือเขาจะให้แบตมาไม่เหมือนกันนะครับอย่างของผมเนี่ยแค่ 4,000 เอง คือหมดไวมากๆอ่ะถ้าเล่นเกมนี่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นเกมแบบสเปค ไม่ใช่สเปคสิเขาเรียกว่าอะไร frame rate ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะ ก็หมดไว ก็หมดไวเหมือนกันนะครับจะทำให้หมดไวมาก แล้วก็เครื่องเนี่ย จะร้อนจัดเลย ซึ่งผมจะมีวิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า Realme น่ะ โทรศัพท์ Realme น่ะโทรศัพท์ที่เขาออกแบบมาให้ รวดเร็วในการเล่นเกมนะครับ จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับจะเล่นเกมนะครับผม ผมแนะนำนะครับให้ถอดเคสโทรศัพท์ออกก่อนนะครับอันนี้วิธีของผมใช้นะครับนี่เป็นวิธีของผมโดยส่วนตัวของผมนะแล้วก็ใช้ได้ผลจริงๆนะครับ เพราะว่าผม ทั้ง stream เกมไปด้วย แล้วก็เล่นเกมที่ไฟล์ขนาดใหญ่อย่างเช่นเกม Genshin Impact เนี่ยคือไฟล์เกมเนี่ยใหญ่มากๆแล้วก็ต้องใช้ frame rate ค่อนข้างที่สูงนะครับ คือกินแบต โคตรๆผมบอกเลยกินแบตมาก ผมก็จะ stream อยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แต่ก็มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้ครับ อย่างแรกก็คือถอดเคสเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ อย่างที่สอง ให้ไปที่การตั้งค่าครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ สำหรับคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ จอแสดงผลและความสว่างครับ อันนี้คือพื้นฐานมากๆเลย นะครับผม ผมจะ ใช้เป็น ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าโทรศัพท์ตอนเล่นเกมเนี่ยมันร้อนจัดเลยอ่ะ ให้ปรับมาที่โทนเย็นนี่นะครับ สีมันจะเป็นออกประมาณแบบนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ภาพนี้ให้ปิดไปเลย คืออันนี้ก็จะช่วย ให้เครื่องของเรา เย็นลงได้นะครับผม ในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมปรับเป็นอย่างเดิมก่อน ก็โอเค ไปที่ตัวถัดมาครับ ผมจะ ใช้ตัวนี้ครับ ช่วยเสริมด้วย โหมดประหยัดพลังงานครับ ถ้าสมมุติว่า เราจะเล่นเกมนานๆใช่ไหมครับ เราต้องใช้โหมดประหยัดพลังงาน เราก็ สามารถเล่นได้ นานขึ้น นะครับผม คือโหมดประหยัดพลังงานเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ในที่โล่งแจ้งเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นหรอกครับ แต่ถ้าเราอยู่ในห้อง อยู่ใน ที่มันร่มๆหน่อย ก็จะเห็นชัดนะครับ คือไอ้ตัวนี้ช่วยได้ครับ โหมดประหยัดพลังงาน นะ ต่อมาครับผม เรื่องอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่บ้านติด Wi-Fi ให้ใช้ Wi-Fi แล้วก็ปิดอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตมือถือ เราก็ต้องไปปิดมันซะ ปิดการทำงาน เบื้องหลังของมันครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะ ปิดการทำงานเบื้องหลัง เป็นยังไง มันอยู่ตรงไหนนะ การใช้ข้อมูลครับผม มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยสิทธิ์ ใช้งานเครือข่าย คืออันนี้ครับ สมมุติว่า ขณะที่เราเล่นเกมเนี่ย เรา ไม่ใช้แอปตัวไหนก็ตามอ่ะ ที่มัน ทำงานเบื้องหลังของ อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ครับ ให้เราปิดมันซะ อย่างเช่น Facebook เนี่ย เราก็ปิดการใช้งานเครือข่าย หรือไม่ก็ตั้งค่าเป็น Wi-Fi นี่ก็ได้ คือ Facebook ของเราจะทำงานเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้น โอเค ซึ่งก็ถามว่า มันจำเป็นไหมก็จำเป็นนะครับ แต่ มันจะช่วยให้โทรศัพท์เราหายร้อนครับ มันจะไม่ร้อนแล้วก็แบต ก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับผม อันนี้คือ หัวใจหลัก ของคลิปนี้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ให้เข้ามาที่ แบตเตอรี่ นี่ อันนี้คือหัวใจหลักครับผม มาที่ เราต้องกดประหยัดพลังงานก่อนนะ อันนี้คือ ทั้งร้อน ทั้ง แบตหมดไวมันอยู่ตรงนี้ครับ การจัดการ แอปแบตเตอรี่ นี่ อันนี้คือสำคัญมากๆแอปตัวไหนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ โดยเฉพาะ Line Messenger Facebook หรือว่า YouTube อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราปิดได้ เราปิด อย่างเช่น Lazada เนี่ย อย่างเงี้ย อนุญาตกิจกรรมเบื้องหน้า คือเราต้องใช้มันอย่างเดียวครับ ถึงมันจะ ทำงาน ห้ามจำกัดกิจกรรมพื้นหลังสำหรับแอปนี้คือแอปนี้จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราไม่เปิด อนุญาตกิจกรรมพื้นหลังนะครับ เราต้องปิดนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเปิดไว้ให้ไปปิดซะ เจ้าแอปพวกนี้นะครับ คือมันจะกินแบตเรา เบราว์เซอร์เนี่ย ผมปิดหมดแล้ว ผมไม่เปิดอ่ะ ผมจะเปิดแค่เฉพาะ 3 แอป คือแอป ไอ้เจ้าตัวนี้ ชื่อแอปอะไรไม่รู้ กับ Facebook กับเกม Genshin Impact เนี่ย เพราะว่าผมจะ stream เกมอะครับ เราจำเป็นต้องใช้ 3 แอปนี้ นะ ก็โอเคนะครับสำหรับตรงนี้ ว่าเราไปที่ต่อไป ไอ้เจ้าตัวนี้โหมดประสิทธิภาพครับ คือไอ้เจ้าตัวนี้ อันนี้แหละครับ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโหมดประสิทธิภาพขั้นสูงมากขึ้นเนี่ย ไอเนี้ย คือ เห็นไหมครับ เปิดโหมดประสิทธิภาพ สูงหรือไม่โทรศัพท์ของคุณจะทำงานในโหมดประสิทธิภาพสูง การทำเช่นนี้จะเพิ่มการใช้พลังงานแบตเตอรี่ และส่งผลให้โทรศัพท์ของคุณมีอุณหภูมิสูงขึ้น ถ้าใครใช้ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับผม คือ เอาให้ตายครับ ถึงจะใช้แค่ Facebook ก็ตามเถอะ มันก็หมดไว มันก็ร้อนครับ โทรศัพท์มันร้อน ผมใช้อันกลางเนี่ย เกมนี้คือ มันใช้ frame rate ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ใช้พื้นที่โทรศัพท์เนี่ยมาก คือผมลองใช้ผมลองปิดแล้วมันไม่ได้ครับ มันไม่ได้ ถ้าสมมุติว่า ใครเล่นเกม ที่ใช้ frame rate น้อยๆนะครับ อย่างเช่นเกมอะไรอะ เกมอะไรก็ตามครับที่ใช้ frame rate น้อยๆน่ะ ให้ทุกคน ใช้แค่อันแรกนี่พอนะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ไม่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพเนี่ย คือมันจะยืดอายุของแบตเตอรี่ไปค่อนข้างที่จะมากเลย นะครับ แล้วก็ โทรศัพท์เราจะไม่ร้อนด้วย แต่ ถ้าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ย คือเราเล่นROV PUBG Free Fire อะไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ตั้งค่าเกมอีกที เพื่อลด ปรับลด frame rate มันให้มันต่ำ อันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถ้า ใครที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม คือ ชื่อว่าเกม Space ใช่ไหม วิธี add เกมลงไป add ยังไง กดมาตรงนี้ครับ จัดการเกมของฉัน อย่างผมเปิดไอ เกมของผมเนี่ย พวกนี้ผมปิดหมด ไอ้เจ้าตัวนี้มีประโยชน์มาก เจ้าตัวนี้นะครับ คือมันจะ ไม่ให้หนึ่งไม่ให้เกมเราเด้งออกละ สองเขาจะควบคุม CPU ควบคุม เขาเรียกว่าอะไรอะ frame rate ภายในเกม ควบคุมทั้ง GPU นะครับผม ควบคุม หลายๆอย่างหลายอย่างอยู่ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ ยังไงทุกคนลองไป add ดูนะครับผม ลองไปใช้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม สำหรับ ใครที่ใช้Realme นะครับ ซึ่งก็ Realme ก็ ถามว่าดีไหม เขาก็ดีนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ดี แล้วก็ ข้อเสียคือ แบตมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยครับ คือเราก็ต้องมาปรับ ใช้ในโทรศัพท์ของเราเอา นะครับผม โดยไม่ต้องใช้แอปนะครับ อันนี้โดยไม่ต้องใช้แอป ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ